ไม่แม่ก้อนยาไอออนก็มันที่วามันก็อย่างนันอย่ามาแบบนกไคยนกมันมันเออมันง่ายตุ้ย่างมันวาเลยใส่ตว่าเลยเอาตาวาเลยแม่มีสตองงอถล่มครับนี่นี่นะเออนี่ละนี่นะน้องรู้แล้วเนี่ยเนี่ยหมอชิดแล้วเนี่ยหมอชิดสตองงอถล่ม อมอชิตสอต้องงอทะลมเซเว่นปาร์คพัทอะพลามเก้าแม้เขาสอตองงอทะลม อที่นี่เราจะสุจาร์อ๋ออจากราโรไปลุมดีฝ่าวดีแม่พออย่างไแม่แม่ว่าอะไรเขาสอตองอทะลมเขาสตงอทะลมเขาสตงอทะลมแม่เขาสตงอทะลมนี่น้าทิบาทไม่แต่ว่าลุมดีฝ่าวดีดีฝ่าวดีี้เส้นนุ่เล ดาวละาวกันเลยนีนัน,น,นมอจิตอันนี้เราเปล,ลนน้งมนจเก็มีพลาวดีด้านหนึง่งนะอะึงมาแล้ว in the line ต้องงอเนี่ยลมกรลมเนี่ยตึกสต้องงอทลมอันนี้บางซื้อแลละนี่นี่ตะกานี่กลางทางิวัรน่ารดตรงนั้องงอนนะซื้อปังปองทอพระร,ะระามเก้าก้าผ มาแล้วใช่ไหมกบมาแล้วเออกายโอนอนอยูอยออ่น,อนอ้านไั่เงย่น้าอ๋อเปิออ้องมชึ้งเถืองไหมตัวีกันก็ไม่ต้องมาแล้วไี่ีเด็กช่